โอเค คลิปปล่อยแล้วนะ เรามาดูกันว่าวันนี้ต้นข้าวร้องเพลงอะไร ก็ คุณป้าที่เป็นคู่แข่งก็ยัง
กันครับ อ๋อ
แข่งไม่ได้อะ
ย่าหนูก็เอ่อ
ยังเป็นมีสมัครเล่นมากเลย
ทำมีกิจการซักรีดเหมือนกันรับเขาต้องเรียกว่ารับรับซักรีดใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ย่าจ๋าย่าก็ซักรีดอยู่เหมือนกันถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
เปิดเป็นร้านเลยไหมย่า
ไม่ได้เปิดเป็นร้านค่ะ เราอยู่ตามห้องเราอยู่ที่ห้องพัก เราจะมีคนมาให้เราซักคือคนรู้จักกันนะคะ
เออ เออคนแถวห้องพักเราเนี่ยแหละ
คนแถวๆห้องพักนั่นแหละค่ะ
ซักเครื่องใช่ไหมย่า
ซักมือ
ซักมือเลยเหรอ
ที่หอไม่มีที่หอพักเราไม่มีเครื่องซักผ้าเราใช้กะละมัง
เออใช้กระมังซักกันย่าซักคิดตัวเท่าไหร่อ่ะ
ซักมือ ตัวละห้าบาทสิบบาทแค่นั้นนะคะเต็มที่ไม่เกินสามสิบชุดหนึ่ง
เออชุดหนึ่งก็ไม่เกินสามสิบ
ซักรีดด้วย
เออเออพอเป็น
ค่าขนม
ค่าขนมให้หลานไปโอ้ย่าเก่งเนาะ
เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันนะ
ย่าหาเงินเก่งใช่ไหมใช่ไหม
เก่งมากค่ะ
เออเออไม่ไม่ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นอาชีพอะไรขอให้มีโอกาสที่ได้เงินย่าทำหมดโอ้ย่าเก่ง
ใช่ค่ะ
โอ้เป็นกำลังใจให้นะ
จริงผมให้ย่าหน่อยน่ารักเลย
สอง สองย่ากับหลาน <laughs> โอ้ สงสารเนาะ
เอาละวันนี้มาสู้เพื่อย่าเหมือนกันขอหนึ่งเพลงฮะเพื่อพาตัวเองไปต่อนั่นก็คือ
ขอพูดแทรกนิดนึงนะ ก็ปัจจุบันนี้น้องก็มีเงินขึ้นเยอะนะ แต่เขาก็ยังใช้จ่ายแบบ ไม่ได้ฟุ่มเฟือยอ่ะ เขาก็ยังใช้จ่ายเหมือนตอนที่เขายังไม่มี เออ เมื่อกี้ตอนที่ไลฟ์นี่ลุงก็เห็นเขาน่าจะนั่งรถตู้ไปมั้ง กับลุงเขานะ ลุงต้นข้าวอ่ะ ลุงต้นข้าวชื่ออะไรวะ อ๋อ อ่า อะไรนะ เอาสมองกูเสื่อม เปิดดูทุกวันเนี่ย อะไรนะ จ่า จ่าออส เออ โอ้ สมอง <coughs> โอเค มาดูกัน ร้องเพลงอะไร
หยาดเหงื่อเพื่อ หยาดเหงื่อเพื่อแม่ค่ะ
หยาดเหงื่อเพื่อย่า หยาดเหงื่อเพื่อแม่ อีสานมั้งเนี่ยเพลงนี้
ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อนจิตใจอาวรณ์ถึงตอนแม่นั้นลำเค็ญสิ้นสวยสักผืนเสื้อตัวงามบอกเคยได้เห็นเลี้ยงลูกบนทางลำเค็ญลูกเห็นแม่เหนื่อยมาพออยู่กทมสานต่อเพื่อแม่ทุกอย่างทำงานรับจ้างหาทางสร้างฝันวันรอ ได้เงินบาทใด อย่ารอให้แม่ต้องเอ่ยขอ ส่งรายเดือนมารอ คงพอให้แม่สบาย ผ้าสิ้นพื้นใหม่ ถูกใจซื้อมาใช้ หน่อย อาหารอร่อย ถูกปากแม่อย่าห้ามใจ งานหนักงานเบา จ้างใครเขาทำแทนก็ได้ เก็บแรงไว้ก่อนเติมใจ ในวันลูกกลับคืนนา ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน สิ่งใด บันทอนปล่อยวางเสียบ้างเถิดนา ลูกเสียเหงื่อไป บ่เสียดายดอกนะแม่จ๋า ขอเพียงวันลูกคืนนา ได้เห็น แม่ มีสุขใจ
อันนี้เทปเทปที่สี่แล้วนะ เก่งเนาะ
ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน สิ่งใด บันทอนปล่อยวางเสียบ้างเถิดนา ลูกเสียเหงื่อไป บ่เสียดายดอกนะแม่จ๋า ขอเพียงวันลูกคืนนา ได้เห็น แม่ มี สุขใจ
ครูสลาเป็นคนแต่งเพลงเนี้ย น่าจะเป็นต่ายอรไทยมั้งเป็นต้นฉบับอะ โอ้เพราะ
ขอบคุณครับ
เพราะมาก
เป็นไงครับแม่นางครับ
ก็ร้องดีค่ะ เพราะว่าแม่นางนางเบิงทุกมือค่ะ
อื ม
แต่เก่งเนี่ยเก่งมากๆ มีเสียงแปลกๆอยู่ในตัวเราอ่ะ
อืม
เก่งคักอีหล่า แม่ย่าคงจะภูมิใจเนาะ
อืม
ดีใจน้ำเด้อย่าเด้อไอ้หลานสาวเก่งคักอีหลีว่ามันเสียงเด็กน้อยแล้วเสียงเป็นสาวแล้วเด้นี่
เออ
ดีใจน้ำดีใจน้ำมาลูกดีใจค่ะ
ขอบคุณแม่ย่าครับ เป็นไงครับน้องหนิง
นางศิริพรอำไพพงษ์
น้องต้นข้าวน่ารักมากค่ะ
นิ่งๆเข้ามานาน
แล้วก็
เอาร้องไห้
เจ้าของบอก
คือเดี๋ยว
คือเจ้าของ
คือคิดพอตอนเจ้าของไปประกวด
อืม
คือกัน
เสียงดีๆคือกันบ่เสียงก็ดีคือกันเสียงก็ดีคือกัน
ยังดัง
น้องน่ารักนะ
ใช่ค่ะ ก็
แต่ฟ้องมัน
คือ ตอนที่หนูแบบเริ่มร้องเพลงแล้วก็คิดว่าเจ้าของผมสั้นๆแล้วก็ไปประกวดร้องเพลงแบบนี้แหละค่ะแล้วก็พ่อแม่ก็นำไปให้กำลังใจตลอด
ใช่
ก็น้องเสียงใสมากๆค่ะ เสียงแบบ เสียงดีมากก็เป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวค่ะ
พูดแซงนิดหนึ่งลุงเคยเห็นอยู่นะคลิปของหนิงหนิงคำมะนางตัวเล็กๆผอมๆเขาไปร้องอยู่บนวงดนตรีหมอลำนะเขาก็เป็นยังไงล่ะเป็นนักร้องประกวดแล้วเมื่อกี้เขาบอกเขาเป็นนักร้องประกวดแต่ที่ลุงเห็นนะคือเขาไปขึ้นเวทีหมอลำของของใครว่าจำชื่อไม่ได้อ่ะหมอลำวงดังเมื่อก่อนเหมือนกันนะชื่อวงอะไรนะจำไม่ได้จำไม่ได้อะไรนะอะไรอ้อๆอะไรอย่างเงี้ยโอเคไม่เป็นไรมาฟังเต่าภูสิทธิ์บ้าง
นะครับมันนึกถึงตัวเองเนาะนึกถึงตัวเองนะตอนที่แบบชีวิตที่ผ่านมาเป็นไงครับผมพี่ไทยครับ
ไฮซับ
สำหรับเพลงนี้
เอ้าเต่าไม่ได้พูดเหรอ
เห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง ที่ไม่ได้เห็นคือเราพยายามเก็บรายละเอียดให้แบบให้ได้เยอะที่สุด มันก็เลยเห็นบาดแผลอะไรบางบางอย่างในในในวลีแรกดูแบบยังไม่เข้าจังหวะนิดนึงและเห็นหลาย
อืม
ๆ หลาย ๆ อันที่พยายามเก็บมันก็เลย ถ้าถามว่าเทคนิคดีไหมดีหนูร้องหนูร้องดีไหมหนูร้องได้ได้ แต่บางทีเพลงนี้มันอาจจะยังไม่ฉ่ำกับน้องต้นข้าวเท่าไหร่
อืม อืม
นะครับ เดี๋ยวรอตัดสินครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ยังไม่ฉ่ำ
พี่ชมพู่ครับ
เออเพลงนี้พี่ผู้วงไว้แค่ประโยคแรกประโยคเดียวเองลูกทำงานหนักก็อยากเห็นแม่พักผ่อนอันนี้ขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่หลังจากนั้นน่ะพี่ชอบนะฟังเพลินแล้วก็ยังเป็นยี่ห้อของต้นข้าวที่พี่ผู้ฟังเพลงลูกทุ่งแล้วมันจะมีกลิ่นอายของ อาร์ แอนด์ บี เข้ามาบ้างในการขยี้ลูกคอซึ่งพี่จะบอกเสมอว่าต้นข้าวจะมีเอื้อนแปลกๆเข้ามาใส่แต่เพราะ
เออ อืม
ชอบชอบยี่ห้อของต้นข้าวตัวนี้มากๆเลยวันนี้ทำได้ดีอีกแล้วค่ะเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะเดี๋ยวรอฟังคะแนนค่ะ
ขอบคุณครับเชิญคุณสมานครับ
วันนี้ต้นข้าวร้องนี่ถือว่าจริงๆภาพรวมน่ะเก่งนะลูกเพราะว่านี่เป็นเพลงผู้ชาย แล้วเราก็มาพลิกเป็นเป็นผู้หญิงในแบบในแบบต้นฉบับเลย
อืม
จริงๆเพลงนี้มันมีพี่ตั๊กแตนก็ร้องเอาไว้ แต่เป็นอีกบุคลิกหนึ่ง
อ๋อ เป็นเพลงผู้ชายเหรอนึกว่ากระต่ายอรไทยซะอีกไม่ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้กับต้นข้าวจึงเหมือนสร้างต้นแบบใหม่ ด้วยฝีมือของต้นข้าวเอง มันจึงเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมว่าเก่งที่เอาอยู่นะลูกโดยภาพรวมคือเอาอยู่
โอ้ย
แต่จุดอ่อนก็อย่างที่ทุกคนรู้สึกนั่นแหละว่า แต่ละคำในหนูเล่นเยอะเกินจนมันเหลื่อมจังหวะลูกลูกทำงานหนักมันจะลงจังหวะพอดี แต่หนูก็ลูกทำงานหนักมันก็
<laughs>
มันเล่นหลายที่เกินไป แล้วมันก็มันก็เลยเหลื่อมเหลื่อมเหลื่อมไปท่อน
ลูกทำงานหนักไป
หนักไปลูกทำงานหนักไปลูกแต่ท่อนที่สองเริ่มมาดีลูกแล้วก็ตีตื้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับภาพรวมประมาณนี้ครับ
ขอบคุณครับ
โอเค
คุณนินจาครับ
โอเคเดี๋ยวลุงดูต่อเนาะให้จนจบแต่ว่าแมตช์นี้ชนะขาดนะคุณป้าโอ้โหให้ลุงตัดเกรดนี่ อืมแกก็เป็นกำลังใจให้ป้าแกที่ชื่ออะไรวะ <laughs> ลุงยังไม่ได้ไปดูประวัติแกเลย เออโอเค ต้นข้าว ที่ที่ข่าวบอกว่าลงที่หกสิบแปดสมัยเจ็ดหกสิบเจ็ดหกสิบแปดสมัยก็น่าจะเป็นข่าวลือนะเพราะว่า สมัยนี้ก็หกสิบแปดแล้วยังไม่ได้ลงก็แสดงว่าน่าจะเป็นข่าวลือแหละ โอเค เมื่อกี้ลงดูอ่ะต้นข้าวเขาไลฟ์นะเขาเขาไปงานหนึ่งแล้วก็ แล้วเขาเขาจะไปอีกงานหนึ่งไปงานนี้เสร็จแล้วก็จะไปอีกงานหนึ่งแต่งานนั้นเป็นงานปิดไม่รู้เขาจะมีไลฟ์สดหรือเปล่านะ ถ้ามีลุงก็จะดูนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ วันนี้วันเสาร์เนาะใช่ไหม เสาร์ที่ยี่สิบแปด เสาร์ที่ยี่สิบแปด มิถุนายนพรุ่งนี้วันหยุดพรุ่งนี้ไม่มีรายการดนเพลงชิงทุน แต่ต้นข้าวเหมือนจะไปมีคอนเสิร์ตหรือคือแสดงที่ไหนนี่แหละแล้วค่อยมาดูไลฟ์กันโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ คลิปนี้คลิปนี้